สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับ พบกับผมอาจารย์โอ๊ตโหนฟังทนและ
อาจารย์โต้งโหนสั่งรวยนะครับ
อ่านะฮะอาจารย์โต้งโหนสั่งรวยนะครับ
ครับ
เอ่ออย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อสองคลิปที่แล้วนะครับว่า
ครับ
ผมมีเซอร์ไพรส์แฟนคลับทุกท่านนะฮะ
อะไรครับ
ก็เลยเชิญท่านอาจารย์มานี่แหละครับผมนะฮะ
โอ้โห ผมครับคือเซอร์ไพรส์
นะครับเชิญเชิญท่านอาจารย์มาเซอร์ไพรส์เนื่องจากว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องโหราศาสตร์ไทยมากนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เก่งกาจมากเลยนะฮะทีนี้ทุกคนรู้จักผมอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนรู้จักท่านอาจารย์โต้งด้วยนะครับไงเชิญท่านอาจารย์โต้งแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่า ผมอาจารย์โต้งโหนสั่งรวยนะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สภาสถาเอ่อสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์ครับ
ครับ อ่าฮะ
นะครับ ก็จะมีการเรียนการสอนนะครับในเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ
อือฮึ
พื้นฐาน
ครับ
นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้า สิบโมงถึงเที่ยง
อือฮึ
แล้วก็ตัวเลขมหาเศรษฐีนะครับ แล้วก็
อืม
การวิเคราะห์ดวงดาวยูเรนัส
น่าสนใจมาก
เนปจูน พลูโต แบคคัส นะครับ
โอ้โหอันนี้ชั้นสูงอันนี้ชั้นสูงอันนี้ชั้นสูงนะฮะอันนี้ชั้นสูงเลยนะฮะโอเคทีนี้ประวัติคร่าวๆของท่านเรารู้ไปแล้วนะครับทีนี้
นะครับช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ ครับ ครับ ครับ
ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะผมก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงรายการใหม่ของพวกเรา
อืม
นะครับเพราะมันคือช่วงรายการ ขุนแผนและขุนช้างพารว
พารวยครับพารวย
ยอ่าเดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งสงสัย
ครับ
ทำไมขุนแผนและขุนช้าง
คุณช้าง อ่า
แน่นอนครับ ด้วยคอนเซ็ปต์
อ่า
นะ
ครับ ลำซ้ำแบบนี้
<laughs> ด้วยหัวด้วยอะไรอย่างงี้
<laughs> ครับ
พี่ช้างแน่ๆนะฮะแล้วหล่ออย่างนี้เนี่ย
พี่ช้างแน่ๆนะครับ ครับ ก็เหลือ
พี่แผนชัวร์
ครับ ผมพี่แผนครับนะฮะ
ๆอ่า
เรียกกันง่ายๆนะครับ จะได้จำกันง่ายๆครับ
นะฮะ เรียกพี่แผนพี่แผนกับพี่ช้างต่อไปนี้จะแทนคำด้วยพี่แผนและพี่ช้างนะครับในช่วงของ
ครับ ครับ พี่ช้างอ่า
ขุนแผนขุนช้างพารวย
คุณช้างพารวย
นะฮะเพราะฉะนั้นอยู่กับพวกเราติดตามพวกเรา
นะครับ อืม
รวยแน่นอนนะครับรวยแน่นอนเพราะเราจะชี้ช่องให้ท่าน
อ่า ครับ
นะฮะชี้ช่องให้ท่านว่าเฮ้ยช่วงนี้ราศีไหนท่านลัคนาราศีอะไร
ใช่ครับ อืม
ท่านจะร่ำรวยไหมท่านจะเสี่ยงโชคได้หรือไม่
ใช่ครับ
นะครับประกอบการตัดสินใจกับตัวเลขที่เรามีให้ท่าน
อืม
นะฮะทีนี้เอ่อผมก็จะขออนุญาตเอ่อในฐานะที่เคยเป็นเจ้าบ้านขอเตะเปิดก่อนแล้วกัน
อ่า ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
<laughs> ขอเตะเปิดก่อนขอเตะเปิดราศีเมษก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับครับครับ
นะฮะทีนี้เรามาดูที่ราศีเมษราศีเมษคือคนที่มีลัคนาสถิต ตำแหน่งนี้นะครับราศีเมษนะฮะอยากจะรบกวนพี่แผนช่วยชี้หน่อยนะฮะ
ครับ ผมช่วยแล้วกันครับ อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ของคนที่เป็นลัคนาราศีเมษเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังมีหนึ่งอย่างเลยก็คือ
ครับ
เจ้าตัวราหูค้นทรัพย์เดี๋ยวรบกวนพี่แผนชี้ราหูค้นทรัพย์ให้นิดนึงนะครับ
อ่า ใช่ครับตรงนี้ครับ เลขแปดนี่ครับ
อ่าฮะทีนี้อาจจะมีคนงงว่าเฮ้ยราหูค้นทรัพย์คืออะไรพี่แผนช่วย
ครับ
น้องโอ๊ตเอ้ยน้องช้างบอกหน่อยสิว่า
ได้ครับ
ราหูค้นทรัพย์คืออะไรครับพี่แผน
ได้ครับพี่ช้าง ก็คือว่าเลขแปดที่อยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกคือดาวพระราหูนะครับ
อือฮึเดี๋ยวผมช่วยชี้ให้นะฮะ
เมื่ออยู่ภพที่สองหรือภพการเงินนะครับ ก็จะทำให้การเงินนั้นหมุนเข้าและหมุนออกเยอะมากนะครับ
อ่า
นักโหราศาสตร์ก็จะต้องระวังการหมุนออกที่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะบอกว่าหมุนออกเยอะกว่าหมุนเข้าเพราะฉะนั้นนี่แหละคือราหูค้นทรัพย์
อ๋อ อ่าฮะ ครับ
นะครับ
แม้ แม้แต่ว่าในช่วงนี้นะฮะ ผมขอเสริมนิดนึงนะฮะแม้แต่ว่าในช่วงนี้เจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นสถิตภพสุภะ
ครับ
ก็ตามนะฮะ คือมีโชคนะครับจากในเรื่องของสุภะ ซึ่งหมายถึงว่ามีโชคจากในเรื่องของเด็กๆก็ได้สื่อโชคเด็กๆก็ได้
อ่า ครับ
แล้ว แล้วตัวสุภะมันมี มันมีอะไรเพิ่มอีกไหมพี่แผน ที่ที่เราจะ
ก็คือความเจริญต่างๆนะครับพี่ช้างก็คือว่า
อ๋อครับ
เอ่อ การลงทุนถ้าเราหมายถึงเนี่ยภพปุตตะคือการลงทุนหรือการเริ่มใหม่เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
นะครับ อยู่ในมุมที่สวยงามพอสมควร
อ่าฮะ
นะครับ แม้ว่าจะชนนะครับ ก็คือถ้าดูที่ดาวพุธเนี่ยครับ
อือฮึ
ที่พี่ช้างพูดถึงเนี่ย
อือฮึ
ร่วมกับคู่ คู่ดาวศุกร์เนี่ย คือคู่ธาตุน้ำไม่เสียนะครับ
อือฮึ อือฮึ
สี่เจ็ด นี่ก็เป็นคู่สมพลนะครับเพียงแต่ว่า
อือฮึ
หกเจ็ด ตรงนี้แหละที่เป็น
อือฮึ
คู่ทำให้เกิดปัญหาอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าจะมีมุมบวกอยู่สองและลบอยู่หนึ่ง
อือฮึ
เพราะนั้นอ่า
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ยัง ยังมีข้อติดขัด
นิดหนึ่ง
ก็คือคุณเสี่ยงโชคได้ชาวราศีเมษนะฮะแต่ท่านต้องระมัดระวังในการที่ได้เงินนั้นมาแล้ว
อ่า ครับ ครับ
manage มันมากกว่า
ครับ
นะครับ เนื่องจากที่พี่แผนบอกไปว่า
ครับ
มันมีตัวติดขัดอยู่ในเรื่องของราหูค้นทรัพย์ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วคู่สมพลที่แม้จะมีคู่สมพลก็ตามแต่โดน
ครับ
ดาวศุกร์ตัวนี้ขวางอยู่ในเรือน
อ่า
ในเรือนที่เราเรียกว่าเอ่อ
แล้วก็
กัมมะ
ต้องเสริมพี่ช้างนิดนึงครับว่าดาวศุกร์เนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวก็จะเริ่มเดินถอยหลัง
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องการเงินหรือความรักหรือว่า
ก็ถดถดถอย
ข้อถดถอยเพราะฉะนั้นลาภผลที่ได้ก็อาจจะได้ไม่มากนักนะครับ
อือฮึ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีทีเดียวระมัดระวังนิดนึงครับ
ระมัดระวังกันหน่อย นะฮะเพราะว่าคำว่าดาวถดถอยแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคน คนจะงงนะฮะผมขอเสริมนิดนึงจริงๆดาวในจักรวาลนี่มันเดินไปข้างหน้าหมดทุกอันนะฮะ
อ่า ครับ ครับ
แต่ว่าด้วยความที่โลกมันเดินเข้าสู่ช่วงแคบ
ครับ
ดาวศุกร์อยู่นี่ใช่ไหมฮะ โลกมันเดินเร็วขึ้นเสมือนดาวศุกร์ถอยหลังนะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมดาวถอยหลังได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
คือดาวเดิมเหมือนเดิม แต่ว่าสายตาที่เรามองจากโลกมองไปเนี่ยดูเหมือนกับถอยหลัง
ใช่เดินเหมือนเดิม โลกไปใช่มัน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 ถอยหลังลง เพราะฉะนั้นการถอยหลังคือการเสื่อมพลังงานของมันลงเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษระวังการเงินการทองไว้นิดนึง
ใช่ ใช่ ต้องระวังระวังใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ขออนุญาตส่งต่อไม้ต่อให้พี่แผนในส่วนราศีพฤษภครับพี่แผน
ได้ครับ อ่า โอเคครับ ราศีพฤษภนะครับหรือลัคนา
นี่นี่นะ
ต้องบอกว่าเมื่อท่านผูกลัคนาแล้วเนี่ย อยู่ภพตรงนี้นะฮะ ก็คือราศีพฤษภนะครับ
อ่า ครับ
ที่มีเลขแปดและเก้าอยู่ด้วยกันนะครับ
อ่าฮะ
เลขแปดก็คือพระราหูต่อเลยนะครับ
อือฮึ นะฮะ ใช่ครับ
เมื่อพระราหูเนี่ย
เข้าคุมลัคนาไหมอ่าฮะ
กุมกุมลัคนา ก็ใจถึงบ้าบินลุย แล้วก็
อ๋อ ครับใช่
อยากที่จะชอบเสี่ยง
อ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครที่ไม่เคยชอบเสี่ยงมาก่อน
ืม ก็อยากจะเสี่ยง
คุณก็จะเสี่ยงเพิ่มขึ้น
โอ้โห
ไม่เคยซื้อหวยก็จะอยากซื้อ
ก็จะซื้อหวย
ไม่เคยลงทุนก็จะอยากลงทุนนะ นะครับ
อืมภาษาใต้เรียกว่าคัน <laughs> คันไม้คันมือนะครับผม
<laughs> คันนะ
ซึ่ง ซึ่งข้อดีก็ก็มีนะครับ
ครับ
ก็คือถ้าท่านเสี่ยงบนพื้นฐานของเหตุผล
ครับ อ่า
แต่ข้อเสียท่านก็มีนะครับเพราะว่า
ก็มีครับ
ท่านจะใจกล้าเกินไป
ใช่ครับ
นะครับ ลักษณะอาการแบบนี้ในทางโหราศาสตร์บางทีเขาเรียกแทงทบ
อื
ถ้าท่านเสียปุ๊บนะครับหมื่นหนึ่งท่านอยากจะได้คืนท่านก็ยัดสองหมื่น
ม อยากได้ ใจถึงช่วงนี้
ท่านก็ยัดสามหมื่นเข้าไป
อา
มันก็จะกลายเป็นผลเสียได้
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้อยากจะให้ชาวราศีพฤษภระวัง
ต้องระวัง
ครับและเกณฑ์โชคลาภเป็นไงบ้างครับในภพปุตตะ
แต่เกณฑ์โชคลาภยังถือว่ายังอยู่ในจุดที่ดีพอสมควรนะครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่อันพี่แผนเนาะ
นะครับเพราะว่าถ้าเราบอกว่าพูดถึงการเริ่มใหม่การลงทุนนั้น
อือฮึ
นะครับ ก็คือ เอ่อดาว
ปุตตะ
ปุตตะคือดาวเจ้าเรือนเจ้าเรือนคือดาวพุธนะครับ
ดาวดาวดาวพุธ อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อเข้าไปอยู่ในภพสุภะ
อ่าฮะ
นะครับ ของลัคนาพฤษภนะครับ ก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าลัคนาพฤษภเวลาอยากรู้ว่าการเงินดีไหม
อือฮึ
ดูดาวพุธเดินดีไหม
อ่า
นะครับ ถ้าดาวพุธอยู่อยู่อ่าพอดาวพุธ
อ๋อ ใช่เพราะอยู่ตรงนี้การเงินของเขา
เลื่อนออกจากปากเกษตรเข้าสู่ตรงตรงนี้เป็นตำแหน่งเทวีโชค
อ่าฮะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ ดาวพุธอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะใช่ใช่ครับดาวพุธอยู่นี่
ดาวพุธอยู่ตรงนี้ อ๋อ ดาวศุกร์เป็นเทวีโชคนะครับ
ครับ
ดาวพุธอยู่ตรงนี้ เอ่อ ไม่มีตำแหน่งเนาะ
ไม่มีตำแหน่งไม่มีตำแหน่งพุธไม่มีตำแหน่ง
ไม่มีตำแหน่งขออภัยนะฮะ อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึไม่มีตำแหน่ง
แต่จุดที่สำคัญที่สุดก็คือดาวพฤหัสนะครับ
อือฮึอือฮึ
ดาวพฤหัส
อือฮึ
ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์
ใช่นั่น
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยายความหนึ่งนะเสริมพี่แผนหน่อย
ได้ ได้ครับ
ไอ้คำว่าปัสสาวะองค์เกณฑ์เนี่ยเดี๋ยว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 คนทางบ้านจะงงว่ามันคืออะไร
อ่า
เอาง่ายๆครับปัสสาวะเนี่ยก็คือราศีที่เป็นสัตว์บกนะครับก็คือพวกราศีพฤษภราศีเมษทั้งหลายแหล่
ใช่ แล้วก็ราศีสิงห์ด้วย
เมื่อนับไปสิบ
ครับ
ราศี
อ่า
มีพฤหัสอยู่
ใช่ครับ
ทรงคุณมหาศาล
ใช่ครับ
นะครับแสดงว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนั่นเองนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นถูกต้องนะฮะ
โดยรวมของชีวิตทั้งหมดเลยครับใช่ครับพี่ช้างนะฮะ
นะฮะ
ครับ
ทีนี้ก็นอกจากนั้นแล้วก็ในส่วนของโชคลาภ
ครับ
ก็เข้ามาเป็นปัสสาวะองค์เกณฑ์นะ
ประมาณหนึ่งใช่ใช่ใช่
นะพี่แผนนะน่าจะโอเคนะครับ
เพราะว่า เพราะว่าดาวเจ้า เจ้า เจ้าตัวเนี่ยครับ คือบ้านบ้านเดิมของดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้นะฮะ
เนี่ยเนี่ยบ้านเนี้ย ลาภะเข้ามาอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ พอลาภะเนี่ย
เป็นกัมมะ
นะครับ สูงเด่นนะครับ
ใช่
ก็คือเรียกว่าในขณะที่ตรงเนี้ยก็พฤหัสเนี่ยจะทำให้มีโชคลาภตลอดตอนที่พฤหัสสถิตอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่
จนถึงเดือนเมษายนทีเดียวครับ
ถูกต้องครับแต่ทีนี้ต้องต้องเตือนชาวราศีพฤษภนะครับด้วยความที่ราหูมันทับลักษณ์
ครับ ครับ
พอได้มา
อ่า
ใจมันใหญ่
ใจมันใหญ่
ใจมันถึง
ครับ
มันจะได้อีกนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ
<laughs> ครับครับ
อย่าประมาทกับการทำกิจกรรมทางการเงินละกัน
อ่า
นะฮะ
นะครับ
โอเคครับทีนี้ราศีต่อมานะครับก็คือราศีมิถุนนะฮะราศีมิถุนนะฮะ
ครับ อ่า ราศีเมถุนนะครับ ครับ
ชาวราศีมิถุนมีจุดหนึ่งสำคัญเลย
ครับ
เห็นราหูตัวนี้ไหมฮะมันกลายเป็นสิบสองกรกฎาคมแล้วนะฮะ
อ่า ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยแปลว่าโดนหักหลัง
อืม
และร่วมกับหางมันด้วยคือเกต
ครับ
ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุน
ครับ
ต้องระมัดระวังเรื่องการหักหลังให้ดีนะครับเรื่องการหักหลังให้ดีนะ
อืม อืม
ให้ระมัดระวังเรื่องการหักหลังอย่าถูกหลอกถูกหักหลังแล้วก็อย่าไว้ใจคนมากเกินไปนะ
อื
นะครับตำแหน่งการเงินของเขานะครับก็คือตำแหน่งที่เป็นดาวจันทร์นะครับ
ม ครับ ครับ
นะฮะมาสถิตในตำแหน่งที่เราเรียกกันว่า
ครับ
อ่าตัวอลิใช่ไหมครับอลิ
ตัวนี้ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อ เป็นนิด
อลิ อลิเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตำแหน่งการเงินที่เข้าอลิ
นะครับ ครับ ครับ
อย่าได้ระวัดระวังเรื่องของหนี้สิน
อืม
และการค้ำประกันด้วยนะ
ครับ
เพราะว่าคุณมีเกณฑ์โดนหักหลังอลิแปลว่าหนี้สิน
ครับ
เมื่อจันทร์เสียโดยเฉพาะมาจากเพศหญิง
อื
นะครับถามว่าเกณฑ์เสี่ยงโชคของ
ม ครับ
ชาวราศีมิถุนมีไหมนะครับ
ครับ
เอ่อเกณฑ์เสี่ยงโชคของชาวราศีมิถุนปุตตะของเขาที่เป็นดาวพุธนะครับผมดาวดาวศุกร์นะครับเข้าไปอยู่ในมรณะ
ครับ อืม นะ
<laughs> ไม่ควร
นะ หรือว่าเดี๋ยวผมเสริมพี่ช้างนิดนึง
<laughs> ไม่ควร ปุตตะมรณะฮะ
ถ้าคุณอยากจะเล่นให้ได้เนี่ยนะ
พี่แผนว่าไง
ผมแนะนำว่าคุณไปเล่นเกี่ยวกับ อาจจะเป็นเลขของคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้
อ๋ออ๋อได้ได้เหรอพี่แผน
มรณะมรณะ
เฮ้ยได้เหรออ๋อมรณะว่าความตาย
เลขมรณะคือความตาย หรือเลขคนตายก็ได้
ก็คือโทษโทษพี่แผนเลขฝาโลง
ได้
อ๋อ
เลข เอ่อ เลขอายุของคนที่เสียชีวิต
เฮ้ยพี่แผน พี่แผนมีของ
อ่านะ
เฮ้ยนี่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
ครับ
ไม่ผิดหวังนะครับที่เชิญท่านมาเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะฟันธงเลยโชะๆเลย
ครับ ครับ ฟันธงไปเลยว่าไม่ได้ใช่ไหม
ว่าไม่ควรไม่ควรแต่ว่า
ใช่ไหมครับ
นี่นี่คือคุณงามความดีของพี่แผนในวันนี้
ก็ <laughs> มาช่วยพี่ช้างนะครับ
นะฮะวันนี้ยกให้ยกให้พี่แผนเป็นพระเอกนะ
<laughs> โอเค
นะครับเพราะว่าบางอย่างผมไม่รู้จริงๆ
ครับ ครับครับ
อย่างเช่นบอกเลขคนตายอย่างเงี้ยผมเฮ้ย
ครับ
อ๋อแสดงว่าเลขฝาโลง
อ่าเลข
เลขหน้าเมรุ
อ่า
เลขวันที่เสียเลขอายุที่เสีย
อ่า อ่า
สามารถทำได้
ใช่ครับ
นะฮะโอ้เยี่ยมนะผมขอบคุณมากเลยพี่แผนที่ได้เสริมผมมาตรงนี้นะ
ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ หรือไม่ก็เดินทางซะหน่อยนะ
งั้นผมแย่เลย
ถ้าจะไปซื้อเลขเด็ดก็
อ๋อ ต่างแดนมรณะว่าเดินทางได้โอ
มาเดินทางซะหน่อย้นะครับ นะ
นี่เขาเรียกแก้เคล็ด
อาจจะมีโชคเพิ่มขึ้นแก้เคล็ด
โอ้โห
แก้เคล็ด
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมอันนี้
ครับครับ
เนี่ยนะฮะนี่ที่ผมบอกมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าในบางครั้งปูมโหราศาสตร์ของของของโหรแต่ละท่านเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ อ่า ครับ ครับ
เพราะงั้นการมีพี่พี่แผนมาช่วยเสริมเนี่ยถือว่าดีมากนะครับถือว่าดีมากเลย
ครับ ก็จะได้ครบขุนช้างขุนแผนเนาะ
ใช่ <laughs> ดูหุ่นนะครับดูหุ่นแล้วก็ดูนิ้ว
ครับ เรา เราจะไม่แย่ง
อ่า
เราจะไม่แย่งนางวันทองกันใช่ไหม
<laughs> แย่ไม่แย่
โอเค
เราจะไม่ได้นั่งพิมพ์กันนะตายแล้ว <laughs> โอเคครับงั้นเดี๋ยวราศีต่อมาเชิญเลยครับราศีกรกฎ
โอเค ครับ ครับ กรกฎนะครับก็เป็นลัคนาหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ที่ต้องบอกว่าดาวพุธศุกร์เสาร์นะครับ
โอ้โห
ทำมุมตรงเป๊ะเลยนะฮะ นะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เวลาเราดูที่ เอ่อ การเงิน การเงินของเขาคือดาวอาทิตย์
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาดาวอาทิตย์อยู่ที่ภพอรินะครับ
อือ
ก็ง่ายคืองานรายได้หลักๆของเขาก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย
อือฮึ อือฮึ
นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราดูโชคลาภของเขา
อือฮึอือฮึ
กรกฎเนี่ยเจ้าบ้านของเขาคือ
อือฮึ
คือตรงนี้ครับพี่ช้างอยู่ที่นี่ครับ
ดาวจันทร์ อ๋ออยู่นี่
คืออยู่ภพลาภะของเขา
อ๋อครับ
โชคลาภเขากลับมาเล็งนะครับ
อ๋อโชคลาภกับมะเร็ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เนี่ยโชคลาภ
นี่นะดาวศุกร์
โชคลาภลาภลอยนะครับ ไม่ใช่รายได้หลัก รายได้หลักโอเคอาจจะฝืดๆอยู่บ้าง
อ่าฮะ
ก็ลุ้นกัน
แต่โชคลาภลาภลอยมี
ลาภลอยมีเพราะมันเล็งอยู่นะครับ
อ๋อ โอเค
เป็นเทวีโชคเล็งอยู่นะครับ
นะครับที่ทีนี้ขออนุญาตถามพี่แผนนิดนึงครับมันเป็นพินทุบาทไม่เป็นไรใช่ไหมพี่แผน
ครับ ครับ เอ่อ จริงๆเป็นพินทุบาท
อือฮึ
ก็ ก็จะเรียกว่าจริงๆมาเสียเรื่องของคู่ครองซะมากกว่าแต่ว่า
อ๋อตังค์ไม่เป็นไร
แต่โชคลาภก็มาเหมือนกัน
อ๋อตังค์
ก็ยังมา
ตังค์ไม่เป็นไรคือตังค์อะไม่เป็นไรโลกโชคลาภมีแต่เรื่องคู่ให้ระวังหน่อย
ก็ยังมี อืม คือเรื่องคู่เนี่ยก็คือพูดง่ายๆศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าร้อยนิรันดร์ก็คือระวังเรื่องของการมีอะไรกันซะมากกว่า
อืม อ๋อ
การเป็นอยากมีความรักเยอะๆเงี้ยต้องระวัง
อ๋อครับครับอือฮึ
นะอย่าง พี่ช้างก็ต้องระวัง
อ่ะทำไมครับ
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ไม่ไม่ คอนเซปต์ก็คือ
<laughs> ดูในดวงอย่างนี้นะ
พี่ช้างรักเดียวใจเดียวนะครับพี่ช้างไม่มี
<laughs> โอเค นะใช่ใช่ใช่
ปราศจาก clean clean sheet นะฮะนะฮะพี่ช้างไม่มีนอกในนะครับผม
<laughs> ครับ
ภรรยาผมดูแล้วรายการนี้
ครับ ครับ
<laughs> เดี๋ยวตายแล้วก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อที่ราศีสิงห์
ครับครับ เพราะนั้นครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ราศีสิงห์เนี่ยเจ้าเรือนอนุรักษ์ของเขาเนี่ยคือ
ครับ
ตัวตนของเขาเลยคืออาทิตย์เลยนะ
อ่า
อาทิตย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอาทิตย์สถิตภพปุตตะเลยตัวนี้วิ่งเข้าหาโชคลาภเต็มที่
ครับ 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 อ่า
นะฮะแล้วก็เพิ่งหลุดเพิ่งหลุดรอดมาจากดาวอังคาร
อื
<laughs> นะครับคู่ศัตรูเพราะงั้นมีโชคได้นะครับเสี่ยงโชคได้นะฮะแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะซึ่งเป็นดาวพฤหัสนะครับ
ม ครับ
ไปอยู่ในคู่ครองด้วยนะครับเสี่ยงโชคกับคู่ครองเพศตรงข้ามได้หมายความว่าถ้าจะซื้อให้ซื้อกับผู้หญิง
อ่า ครับ อืม
นะฮะปุตตะนะปัตตานิแต่ว่านิดนึงนะครับไอ้คำว่ามรณะที่เข้ามาในภพปัตตานีเนี่ย
ครับ
ต้องให้ระมัดระวังสุขภาพของของคู่ครองนิดนึงนะหรือว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ห่างไกลกันนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแก้เคล็ดก็
ครับ
ไม่ยากครับแยกห้องกันนอนนิดนึงสักวันหนึ่งในสัปดาห์
อ๋อ อ๋อ
นะครับปกติผมใช้วิธีนี้ก็คือ
ครับครับ ครับ ได้ผลนะคุณพี่ช้างเนาะ
แยกห้องกันนอนให้ได้ผลได้ผลมันให้มีสเปซแตกกันและกันบ้าง
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับทีนี้เจ้าเรือนลาภะของเขานะครับก็คือดาวพุธ
ครับ ครับ
นะครับลาภะไปสถิตที่
ครับ
ตำแหน่งอริ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น มันไม่ได้มาจะเสียลาภเพราะอะไรเสียลาภแบบดาวพุธที่เสียคือเสียเพราะปาก
อืม อืม
ระวังชาวราศีสิงห์ถ้าจะเสียลาภเสียเพราะปากหมายความว่า
ครับ ครับ
คุณกำลังจะได้ตังค์แล้วไปตกปากรับคำใครไว้
ครับ อืม
นะครับได้เงินมาแล้วฉัน
ครับ อืม
มือเติบ
ครับ
รวยเดี๋ยวพี่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้น้องเลย
อืม
โดนแน่
อ๋อ
<laughs> ท่านจะไม่ได้เก็บลาภนั้นไปใช้นะครับเพราะนั้น
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเพื่อสัญญาสัญญาอะไรกับใคร
ครับ
นะฮะนี่สำหรับคือชาวราศีสิงห์นะครับผม
อืม
ส่วนราศีกันว่าไงครับพี่พี่แหวนว่าไงต่อ
อ๋อครับ ราศีกันนะครับเจ้า
อือฮึ
เจ้าตัวเนี่ยนะครับ ดาวศุกร์คือดาวการเงิน
อือฮึอือฮึ
นะครับ อยู่ภพปุตตะ
ตรงนี้นะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ให้พี่ช้างช่วยดูนิดหนึ่งครับก็ภพปุตตะมีการลงทุนหรือการเริ่มใหม่อยู่หลายอันทีเดียว
อือฮึ
เพราะฉะนั้น
อือฮึ
ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจนี่ก็สามารถจะ
อือฮึ อือฮึ
เจริญก้าวหน้ามี เอ่อ โอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจได้หลาย
อือฮึ
หลายอย่าง
อ๋อครับเพราะเพราะปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆอือฮึ
เพราะดาวนั้นก็บอกอาชีพ สิ่งใหม่ๆ การเริ่มใหม่ นะครับ ความเหน็ดเหนื่อยเรื่องบุตรบริวารยังมีอยู่ครับ
อืม
ดาวเสาร์ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ แต่ว่าก็มีมุมบวกเพิ่มขึ้น
อ๋อนี่
เพราะว่า
ขอโทษนะพี่แผนเหน็ดเหนื่อยดาวเสาร์เนี่ยถ้ามีพุธมากุมเนี่ยมันต้องปากเปียกปากแฉะกับบุตรหลานไหมบอกอย่างนั้นได้ไหม
ครับ มัน มันก็ต้อง มัน มันก็ <laughs> มัน มันก็ต้อง เอ่อ ถามว่าปรับเปลี่ยนจากกับ กับบุตรหลานก็ ก็ ก็มีเพิ่มขึ้น
มีเพิ่มขึ้นใช่ไหมอืม
ก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า แต่ว่าพุธกับเสาร์เนี่ยมันเป็นคู่สมพล สุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ
สุดท้ายแล้วปลายทางก็คือดี
อ๋อแต่ต้องอดทนกับเขาหน่อยอ๋ออดทนกับเขาหน่อย
เหนื่อยก่อนแต่ก็ดีอดทนหน่อย นะอดทนหน่อย
นะครับ
นะครับ ยัง ยัง ยังต้องใช้สติปัญญาที่จะต้องลุยไปเยอะ เพราะพฤหัสอยู่ภพอริ นะอริต้องลุยก่อน
อ๋อต้องลุยไปอีก
ก่อนที่จะโชคดีไปอีกหลายๆ อีก อีกในอนาคตเนี่ยนะ
อ่า
ในปีหน้าเนี่ย
ใช่เพราะว่าเพราะปีหน้าเขาเดินดีขึ้นเยอะเลยเพราะงั้นชาวราศีกันขอให้มีกำลังใจไว้นะครับผม
ก็ต้องสู้ๆไปก่อนเขาจะดีมากๆราศีกันใช่
ให้มีกำลังใจไว้แล้วจะดีมาก
การเสี่ยงโชคยังไปได้อยู่นะ
ไปได้
ยังได้ เพราะว่าราหูอยู่ภพสุภะ
อือฮึ อ๋อ
เขาก็ยังถ้าเป็นคนที่ชอบลงทุนชอบเสี่ยงชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค อือฮึ
ก็
อือฮึ
ยัง ยังมีการเสี่ยงโชคอยู่
อือฮึ
ยังไปได้แต่ต้องสวดมนต์ไหว้พระสักหน่อย
อืม อ๋อเพราะว่าหนุนหนุนหนุนพฤหัสนิดนึงที่เสียอยู่เป็นไปได้ไหมพี่แผน
นะรักษาศีลจะดี ด้วยด้วย ด้วย แล้วก็ เอ่อพระราหูกับพระเกศที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
อือฮึ
พระ พระเกศเนี่ยจะไปเสริมพระราหูได้
แปดเก้าเลยแปดเก้าเลย
นะครับ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ครับ
อา
สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีพื้นทางโหราศาสตร์
ครับ
พระเกศเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วท่านเป็นได้ทั้งตัวที่ปั่นป่วนและตัวที่เสริม
ครับ อา อา
เผอิญว่าท่านเป็นส่วนหาง
ครับ
ถ้าไปอยู่ในราหูอยู่ในภพที่ดี
ครับ
มักจะทำให้ท่านมีพลังงานเพิ่มขึ้น
อา ใช่คือถ้าในจุดเดียวกันเนี่ย
นะครับ
ถ้าเกิดว่าทำเสียเสียเองมันก็จะฟุ้งซ่านแล้วก็อาจจะเสีย
อือฮึ
เสียหายได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในศีลในธรรมดี
อือฮึ
ๆ เนี่ย
อืม
พลังงานจะสวยงามพอสมควร
อ่าฮะ
และดีครับ
อ๋อโอเคครับพี่แผนขอบคุณมากนะครับทีนี้ต่อมาที่ราศีตุลนะฮะ
ครับ ครับๆ อา
ราศีตุลเนี่ยโอ้โหมฤตยูเล็ง
<chuckles> ครับ
<laughs> นะครับชาวราศีตุลเนี่ยมันมันอึดอัดลำบากมา
อืม
ถ้าโดนถ้าโดนมฤตยูเล็งเนี่ยมันอึดอัดลำบากมา
พี่ช้างเป็นยังไงครับ ต้องถามพี่ช้างเป็นหลัก
ใช่ฝืดมาสักพักเลยแหละ
<laughs> อา ดูเนี่ย
<laughs> แต่โชคดีอย่างที่อย่างที่พี่แผนที่พี่แผนท่านบอกไปนะฮะ
ครับ ครับ
พฤหัสมาช่วยเมื่อไหร่คุ้มภัยคุ้มโทษ
อืม ใช่
ท่านดูนะฮะ
ครับ
พฤหัสเนี่ยเข้าเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ตำแหน่งนี้สำคัญมากนะครับ
อา ครับ
ปทุมเกณฑ์คือเกณฑ์ของดอกบัว
เอ่อ ตัวนี้
นะ
ตัวนี้ไม่ใช่ปฐมเกณฑ์ครับ
อ๋อ อ๋อโทษทีครับเป็นขึ้นไปอ๋อเมื่อเมื่อเมื่อเดือนช่วงเดือนช่วงเดือนก่อนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่โทษที โทษทีครับ อาเพราะปุตตะเลยเลยไปนิดหนึ่ง ตอนแรกอยู่ ปุอยู่ปฐมเกณฑ์อยู่ตอนก่อนหน้านี้ครับ
นะฮะแต่ว่าอยู่ปทุมเกณฑ์ทีนี้มันย้ายขึ้นไปแล้วนะครับมันย้ายไปได้สักสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่
พอจะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งเนี้ยมันก็ทำให้อยู่ในภพที่เรียกว่าปุตตะนะครับเพราะงั้นพฤหัสเข้าไปเสริมในเรื่องของดวงโชคลาภ
อา ใช่
นะครับยิ่งมีบริวารเยอะหรืออยู่กับบริวารเยอะยิ่งดี
จะได้บริวาร จะได้ลักษณะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวิชาการน่าเชื่อถือนะครับ
ใช่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับ จากจากตัวเองที่เจอมานะครับชัดมากเลยเรื่องนี้
เป็นงั้นเลยใช่ไหมครับ
หมาดๆเมื่อวานนะครับผม
อ๋อ เป็นยังไงครับพี่ช้าง
ชัดเลย เอ่อช้างน้องมีหน้าที่ทำหน้าที่เป็นนายพล <laughs> ผมก็ตกใจเฮ้ย <laughs> ผมก็อย่าเล่นนะครับอย่าเล่นเป็นมุกเป็นมุกเฉยๆจริงๆไม่มีอะไรหรอกครับจริงๆแล้ว
<laughs> เล่นเล่นใหญ่ไปนิดหนึ่ง <chuckles> โอเค <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่าเล่นใหญ่นิดนึงเดี๋ยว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 ยาว
เดี๋ยวงานเข้า
<laughs> จริงๆแล้ว
<chuckles> ครับ
เออมีผู้ใหญ่มา
ครับ
ให้ให้เขาเรียกให้การสนับสนุนดีกว่าให้ให้เครดิตนะครับว่าเออว่าน้องช้างโอเคนะน้องช้างดูดวงแม่นอย่างนี้มากกว่านะครับจริงๆแล้วเราก็รู้สึกขอบคุณนะฮะ
อืม ครับ <clears throat> ครับ อา มฤตยูเล็งแบบนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าสติปัญญาเรื่องของ เอ่อ พวก ส ความคิดซอกแซกซับซ้อนอย่างเงี้ยจะมาทีเดียว
ใช่ใช่มัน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 ดีขึ้นมันดีขึ้นมันดีขึ้นจริงในในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่
มันช่วยในเรื่องของปัญญาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ตัวเจ้าเรือนปุตตะของมันเนี่ยแต่อย่างนี้คือชาวราศีตุลโดยส่วนตัวนะผมก็ไม่แนะนำให้ให้ให้เสี่ยงโชคเท่าไหร่นะเพราะว่าเจ้าเรือนปุตตะของมันดันไปอยู่มรณะ
ครับ ครับ อื ม ครับ
มีเกณฑ์ร่วมด้วยผมไม่ค่อยอยากจะอย่างที่บอกก็คือถ้าปุตตะมรณะอย่างที่พี่ช้างพี่แผนให้ความรู้ไป
ครับ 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 ต้อง ต้องต้องแก้ดวงแบบนั้น
ต้องแก้ดวงด้วยเลขเมเลขนู่นเลขนี่นะฮะเลขเกี่ยวกับงานศพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา ใช่ ใช่ใช่ครับ
เพราะนั้น ช่วงนี้งานสีดำมันเยอะ
อื
ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดุจริงๆนะครับงานสีดำมันเยอะเพราะงั้นเราสามารถที่จะ
ม ครับ ครับ
เสี่ยงเลขกันตรงนั้นได้นะครับเอ่อ
ได้ได้ได้
ผู้มีผู้ทรงศีลหมดบุญไปหลายท่านใช่ใช่เราสามารถเสี่ยงโชคตรงนั้นได้นะครับนี่คือชาวราศีตุลในช่วงนี้
ผู้เสียชีวิต ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่
นะฮะทีนี้เพราะฉะนั้นเอ่อเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะพี่แผนเนาะ
ราศีตุลเดี๋ยวขอเสริมพี่ช้างนิดนึงครับพอดีเห็นมุมที่สวยงามนิดหน่อย
เดี๋ยว อ่ะฮะครับผม อ่ะฮะว่าไงครับพี่
ก็คือว่าราศีตุลเนี่ยเอ่อเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึอือฮึตรงไหนฮะ อาทิตย์นะฮะ
ดาวอาทิตย์เนี่ยโยกอยู่ข้างหน้านะครับ
อ่ะฮะ
นะครับซึ่งอยู่ราศีธนูนะครับธาตุไฟมันมาจากลาภะเพราะฉะนั้นลาภะเนี่ย
อ่ะฮะ อือฮึ
ถ้าเกิดคุณจะเสี่ยงโชคนะครับก็เรียกว่าสาชะก็คือเพื่อนฝูงสังคม
อือฮึ อ๋อ
นะครับไปออกสังคมซะหน่อยไปเจอเพื่อนซะหน่อยบางทีคุณจะได้โชคลาภนะอย่าลืม
เช่นเพื่ออาจจะทำงานมาให้ได้ไหมพี่แผนเป็นไปได้นะเพื่อ
อ่า ก็ได้เช่นกัน นะครับ
connection ใหม่ๆอ๋อโอเค
connection ใหม่ๆเวลาเวลาเวลารู้สึกว่าตอนนี้ติดตามไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับไปเจอคนนั้นคนนี้ซะหน่อย
อ๋อใช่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 เพราะว่าเพราะว่ารู้สึกล่าสุดไปไปมี
จะจะจะมีโอกาส
connection ใหม่ๆเยอะ
เราจะได้ได้จริงๆได้ได้
นะครับหมาดๆเลย ได้จริงได้จริงอันนี้คิดว่าจากตัวเองเลยนะ
ครับ <laughs> อ่า
นั่นนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันอาจจะยาวไปนะครับเดี๋ยวเราตัดครึ่งคลิปไว้ก่อนนะฮะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเรามาต่อข้างหน้านะครับอย่าลืมนะครับให้กดไลค์
อ่า ครับ ได้ครับ กดแชร์
นะครับผมกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งอ่า
<laughs> โอเค ครับอ่า
ใช่สองอันนะ
ครับครับ
มันจะมีกระดิ่งอยู่ตรงนี้นะกระดิ่งสองอันจริงๆนะเพราะว่าอันนี้ต้องเน้นนิดนึงเพราะว่าชอบกดผิดกัน
ครับ อืม อ๋อเหรอไปกดไปกดเป็นอะไรครับ
กดกระดิ่งเดียว ไปกดไปกดไปกดไลค์แล้วแชร์มันจะมีกระดิ่งมันไม่ได้กดแบบกระดิ่งสองอันนะครับมันก็
อ๋อไม่ได้
ก็จะโทรมาถามว่า
ก็เลยไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ก็คือต้องกดเตือนไว้เลยจะได้รู้กระดิ่งนะใช่ไหม
พี่ช้างทำไมคลิปไม่ขึ้น
เพราะไม่ได้กดกระดิ่งไว้
อ่าเพราะเขาไม่ได้กดกระดิ่ง
อ่า
ถูกต้องนะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อถ้าเกิดจะอยากจะดูดวงกับทางพวกเรานะครับเอ่อเดี๋ยวให้พี่พี่แผนเนี่ยบอกเบอร์นะครับสั้นๆนิดนึงเพราะว่าเปิดป้ายยังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวให้พี่แผน
อ๋อ อ๋อได้ครับ
บอกเบอร์ทางผู้ช่วยนะครับ
เพราะว่า อาจารย์ท่านหนึ่งก็คือรู้อยู่แล้วแต่สำหรับผมนะครับเพราะว่ามาใหม่นะก็คือศูนย์เก้าห้า
อ่าฮะอ่าฮะ
เก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
เก้าหกสี่ห้าครับ
อือฮึศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าห้า เก้าเก้าหนึ่งเก้าหกสี่ห้า
โอ้เบอร์สวยเบอร์สวยนะฮะเบอร์สวยเบอร์สวย
สวยไหม อ๋อสวยนะครับ
ชอบเก้าหกสี่ห้าชอบชอบ
<laughs> ไม่ให้นะไม่ให้ <laughs> เราเล่นเราเล่น <laughs> ครับ
เดี๋ยวแต่ของผมนะครับขออนุญาตนะครับนิดนึงอยู่ครับพี่แผนนิดนึงโทษนะฮะ
ครับได้ครับ
อ่าฮะของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์โอ๊ตผมฝั่งทนนะฮะ
อื
ป้ายเสร็จแล้วนะครับป้ายเสร็จแล้ว
ม โอ้
แอบอวดหน่อย
สวยงามทีเดียว
อาจารย์โอ๊ตผมฝั่งทนนะฮะศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าแปดแปดนะฮะเบอร์ห่วยว่าพี่แผนเยอะเลย
อื ม
นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ก็ เจ ยู ดี โอ พี เจ เจ นะฮะนี่นะฮะนี่โอเคครับไปนะครับปึ๊บนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับเพราะว่า
อืม ได้ครับ
เราจะต้องหั่นคลิปเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะฮะสนสงสารผู้ผู้ฟัง
อืม เอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวต้องมาเล่นฟังเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
บาย